คำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณมากที่สุดในเวลานี้นะคะ เราจะใช้ไพ่ข้อความสำรับนี้นะคะ ส่งต่อคำพูดจากเขาถึงคุณนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ในความสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ สี่เหรียญ สี่ถ้วย The Sun The Hierophant Strength หกไม้ Wheel of Fortune สามเหรียญ สามดาบ และสองถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น Justice นะคะ อืม พลังงานของคนเกิดวันอาทิตย์ พลังงานของคนราศีพฤษภ ราศีตุล และราศีสิงห์ แล้วก็พลังงานของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ถ้าเป็นธาตุก็มาครบนะ ดิน น้ำ ลม ไฟ อ่ะ ถ้าเป็นธาตุคือมาครบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เน้นที่ราศีเป็นหลักนะ จากพลังงานในความสัมพันธ์ที่ออกมาในตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการพักความสัมพันธ์ มีการห่าง มีการนิ่ง มีความรู้สึกไม่ถูกต้องและไม่ชัดเจนเกิดขึ้น ซึ่งบางทีอาจเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษาพฤษภาที่ผ่านมา คืออันที่จริงแล้วบีมองว่ายังไม่ได้ปล่อยมือกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ความสัมพันธ์จากหน้าไพ่เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เบื่อและเหนื่อยและท้อ ไม่มีความสุข คุยกันก็ไม่เข้าใจกันนะคะ ความต้องการในความสัมพันธ์สวนทางกัน คนที่พยายามในความสัมพันธ์นี้ ก็มีความรู้สึกว่าไม่รู้เลยว่าความพยายามมันจะเป็นผลไหม ไม่รู้เลยว่าในความสัมพันธ์นี้ ความถูกต้องจะเกิดขึ้นหรือเปล่า มันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ที่บีบอกไปว่ายังไม่ได้ปล่อยมือจากกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเพียงการพักความสัมพันธ์นั่นคือ ไพ่ใบแรกที่ออกมานั้นยังชัดเจนค่ะว่ายังหวงแหนซึ่งกันและกัน นะคะ ยังไม่ได้ปล่อยมือจากกันแต่มีความเบื่อหน่ายและความเหนื่อย สองถ้วยที่ออกมาตรงนี้ก็ชัดเจนค่ะว่าคุณทั้งสองคนมีพลังงานของความเป็นคู่ที่แท้จริงของกันและกันติดมาด้วย อืม เป็นโซลเมทกันนะคะ มีพลังงานของเนื้อคู่ แล้วก็มีโอกาสกลายเป็นคู่ที่แท้จริง แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณนะคะกับเขาเนี่ยจะสามารถทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นคู่ที่แท้จริงได้ไหม เพราะบีมองว่าบางคนมีสถานะที่ชัดเจน มีสถานะที่มั่นคง แต่มันเกิดบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างไม่มั่นคงเหมือนเดิม ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตาม ได้ในทุกๆกรณีที่คุณเจอกันเลยนะ แต่ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย บีมองว่าน่าจะมาจากที่อีกคนนึงเนี่ยค่อนข้าง เงียบนะคะ นิ่ง เพราะบีมองว่าไม่ได้ผิดศีลนะ อืม พอไพ่พระนะคะออกมาในลักษณะแบบนี้บีจึงมองว่าไม่ได้ผิดศีล ไม่ได้ทำอะไรลับหลังกันแบบนั้น แต่เย็นชาใส่กันมากเกินไป ละเลยความรู้สึกให้กันมากเกินไป มันเลยทำให้ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ก็ดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องการความสัมพันธ์ที่มีความสุขและเติมเต็มมั่นคงชัดเจน แต่เขาอาจจะต้องการความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องการอะไรที่มันชัดเจนในตอนนี้ ก็จะเห็นว่าความต้องการในความสัมพันธ์น่ะ มันมี สิ่งที่มันตรงกันข้ามกันละกันอยู่นะคะ อืม นี่คือลักษณะความสัมพันธ์นะ ที่ออกมาจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ แล้วอย่างที่บีพูดไปละ มันเป็นความเหนื่อย มันเป็นความท้อ มันเป็นความรู้สึก เหมือนกับไปต่อกันไม่ได้ เพราะมันไม่เป็นความสุขของกันและกันเหมือนเดิม ประมาณนี้นะคะ อ่า เรามาดูนะคะว่าคำพูดที่เขาอยากพูดกับคุณมากที่สุดในเวลานี้นะคะ เขานะคะจะส่งผ่านคำพูดนะคะถึงคุณว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่าเขาอยากเป็นคนของคุณนะ เรื่องราวระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้ คุณคือสิ่งที่ตามหา ดูแลกันหน่อยได้ไหม อยู่คนเดียวได้ ไหวอยู่นะคะ ขว้างเธอไม่พ้นใจ เธอใจร้ายจัง ทุ่มเทแค่ไหน คุณเห็นหรือเปล่า ขอจับมือกันตลอดไปได้ไหม หักห้ามใจไม่ให้รู้สึก หวังว่าสักวันจะลืม คุณดีที่สุดแล้วนะคะ โสดหรือเปล่า มีใครในใจแล้วหรือยัง เพราะบีมองว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์เนี่ยที่มีการเงียบกันในตอนนี้ค่ะ มันเริ่มมีความไม่มั่นใจจริงๆว่าอีกคนนึงน่ะนะคะ โสดจริงๆหรือเปล่าเนาะ อาจจะเป็นคำถามในฝั่งของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคำถามในฝั่งของเขาก็ได้นะคะ คุณรอกันได้ไหม เขาจะไม่เปลี่ยนใจไปจากคุณนะคะ เขามีแค่ใจคงไม่คู่ควร เนี่ยบีมองว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกจริงๆแหละ แต่เขามีใจรักที่มั่นคงให้กับคุณนะ ไม่ไหวจะเคลียร์ เขากลัวนะคะ คุณทำให้รู้สึกเหมือนมีรักแรก จะบอกคุณยังไงดีว่ารัก รักคุณนะ รักจนล้นหัวใจ ถ้าคุณเหนื่อยนะคะ เขาจะคอยพัด ถ้าคุณอยากพัก เขาจะคอยช่วยดูแลนะ การกระทำมันฟ้อง อืม เพราะบีมองว่าช่วงนี้ค่อนข้างเย็นชาใส่กันมากๆนะคะ แต่เขาเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเขาน่ะส่งกำลังใจให้คุณอยู่ตรงนี้นะ อะไรก็ไม่สุขใจเท่าได้กอดคุณนะ เขาต้องการเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจ รอคุณในความฝัน หวังว่าสักวันจะเป็นจริง ในเวลานี้เขาทำได้เพียงแค่อดทนนะคะ อ่ะ อีกสองใบนะ เขาเหนื่อยนะคะ ขอเพียงแค่อยู่ตรงนี้ข้างๆคุณนะ เดี๋ยวบีจะถามเพิ่มให้นิดนึงก็แล้วกันนะคะว่าอนาคตความสัมพันธ์น่ะจะเป็นอย่างไรเนาะ ขอจากไพ่ Oracle นะคะ ห้าใบ โอเค เอ่อ ต้องบอกว่าในณเวลาเนี้ยนะคะ การเงียบ การห่าง การเฉยเนี่ย มันก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นจริงๆล่ะค่ะ อืม ค่อนข้างมีความกังวลกลัวว่าอีกคนนึงนะคะ จะเปลี่ยนใจไปจากตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความคิดในฝั่งคุณหรือว่าฝั่งของเขาก็ตาม แต่มีคนที่มีความคิดแบบนี้อยู่นะคะ จากหน้าไพ่ตรงนี้อนาคตความสัมพันธ์คุณและเขาจะได้เดินบนเส้นทางความรักเส้นใหม่ด้วยกัน นั่นคือมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาตรงนี้ย้ำอีกรอบนะคะว่าคุณมีความเป็นคู่บุญคู่บารมีของกันและกัน มีพลังงานของคนที่พร้อมนะคะที่จะเติบโตไปด้วยกัน แต่ในเวลานี้นะต่อให้จะนิ่งจะเฉยนะคะ จะเหมือนไม่สนใจแต่จริงๆแล้ว ยังคอยมอง ยังคอยดู ยังคอยส่อง ยังคอยตามดูชีวิตของอีกคนหนึ่งอยู่นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ตัวของเขาเองอ่ะก็ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณตรงนี้แหละ แม้ว่าการพูดคุยกันในช่วงนี้จะห่างๆกันนะคะ อ่า มาดูพี่นางฟ้านะคะ ขอพี่นางฟ้าสักนิดหนึ่งนะคะ ขอห้าใบนะ ช่วงเวลาของการปล่อยให้เป็นอิสระจากกันนะคะ ช่วงนี้ก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา ไม่มีใครสามารถลืมใครได้หรอกนะ ทั้งคุณและก็เขาอะค่ะ แล้วคุณกับเขาน่ะจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งจริงๆ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในวันนั้นห่างกันแบบกระทันหันก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้กลับมาหากันแบบกระทันหัน เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณจงมั่นใจช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับความสัมพันธ์นะ อ่า มาดูวันเกิดวันที่ราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้นะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด คนที่เกิดราศีธนูหรือคนที่เกิดวันที่ เก้า คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด และคนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบ ค่ะ สุดท้ายตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข สิบแปด สามสิบห้า เลข เก้า เก้าสิบหก และ สามสิบ นะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ